ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวของชายกลางคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าชาลี ซึ่งเขาหันหลังให้กับชีวิตนอกกฎหมายของเขา เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมกับครอบครัวอันแสนสุขกับภรรยาและลูกๆ แต่ 3 ปีผ่านไปบนชีวิตอันปกติสุขของเขา จนกระทั่งวันหนึ่งห่ากระสุนพุ่งเข้าใส่ร่างของเขาเหมือนห่าฝน และเมื่อเสียงทุกอย่างเงียบลง เหลือเพียงกองเลือดและปลอกกระสุนมากมายนับไม่ถ้วนตกอยู่ที่พื้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดเขากลับไม่ตายนะครับ และเขาได้สาบานต่อทุกสิ่งว่าจะตามล้างแค้นต่อทุกอย่างที่ทำลายชีวิตของเขา และพวกมันต้องได้ชดใช้ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า 22 Bullets เอาละครับภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดตัวด้วยพระเอกของเรื่อง เป็นชายกลางคนที่ชื่อว่าชาลีกำลังกลับจากการเดินทางอันแสนสุขกับอานาโตลีลูกชายของเขา เมื่อทั้งคู่มาถึงในเมือง เด็กชายก็ขอร้องให้ชาลีปล่อยเขาลงจากรถ เพื่อเขาจะไปดูการแสดงดนตรีใส่หมวก ชาลีก็เห็นด้วยนะครับ และก็บอกเขาว่าจะไปถึงที่นั่นทันทีหลังจากที่หาที่จอดรถแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในขณะที่ชาลีจอดรถแล้ว ก็มีชายสวมหน้ากากหลายคนมาปิดล้อมเขาจนจนมุม แล้วก็ใช้ปืนยิงเขาอย่างไร้เหตุผล แต่ก็ยังมีปาฏิหาริย์นะครับ โดนยิงขนาดนั้นแต่ชาลียังมีชีวิตอยู่ เขาก็ค่อยๆหมดสติไป ในระหว่างนั้นเขาก็นึกถึงความทรงจำในอดีต ซึ่งเขายังเป็นชายหนุ่มที่อยู่ในคุก และก็ได้รับการแนะนำจากมาเฟียเฒ่าคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโอทัมเมอร์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตเป็นอาชญากรรม โอทัมเมอร์ก็เตือนเขาว่าไม่มีทางที่จะออกจากธุรกิจอันดำมืด หรือว่าออกจากแก๊งมาเฟียนั่นเองนะครับ และภาพก็ตัดมาถึงปัจจุบัน ชาลีก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลโดยด่วน ซึ่งแพทย์กำลังดิ้นรนเพื่อจะเอากระสุนทั้งหมด 22 นัดที่ติดอยู่ในร่างของเขาออก มาในอีกด้านหนึ่งของภาพยนตร์นะครับ เราได้รู้จักกับชายที่ชื่อว่าโทนี่แซกเชียซึ่งได้รับการแจ้งเกี่ยวกับอาการของชาลี และในที่นี้เราก็จะเห็นว่าโทนี่แซกเชียเนี่ยเป็นคนที่มีอิทธิพล เขายังเป็นคนที่โหดร้ายด้วย และตอนนี้ก็เกิดข้อสงสัยนะครับว่า เขาคือคนที่จ้างนักฆ่ามาฆ่าชาลีหรือไม่ และต่อมานะครับข่าวเกี่ยวกับการกราดยิงของชาลี ได้รับการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติ และผู้สื่อข่าวก็กล่าวว่าชาลีเนี่ยเป็นมาเฟียที่เกษียณแล้ว ในฉากถัดไปนะครับมีหัวหน้าตำรวจคนหนึ่งที่ชื่อว่าไมลีโกแมน เขาสนใจคดีนี้เป็นพิเศษ และตัดสินใจไปดูสถานที่เกิดเหตุ ในขณะที่ชาลีอยู่ในการผ่าตัด จากนั้นภาพยนตร์ก็ตัดมาในอดีตของชาลีอีกครั้ง เมื่อชาลีในวัยหนุ่ม หรือว่าโอทัมเมอร์ถูกคู่อริฆ่าตาย ผลก็คือชาลีพร้อมด้วยโทนี่แซกเชียและคาริมเพื่อนสนิทของเขา เด็กหนุ่มทั้ง 3 ตัดสินใจไปล้างแค้นนะครับกับคนที่ชื่อว่าเฮอร์นันเดส และเด็กหนุ่มทั้ง 3 คนนี้สาบานกันว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางไปล้างแค้น และเด็กหนุ่มทั้ง 3 ก็ล้างแค้นจนสำเร็จ และในที่นี้เองการเดินทางไปสู่โลกมาเฟียของทั้ง 3 ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ภาพก็ตัดมาถึงปัจจุบันนะครับ ตำรวจหญิงที่ชื่อว่าไมลีโกแมน ก็ได้เผชิญหน้ากับหัวหน้าของเธอ ซึ่งหัวหน้าของเธอเนี่ยก็บอกให้เธอเลิกทำคดีนี้ซะ เนื่องจากว่าชาลีเนี่ยเคยเป็นอดีตมาเฟีย ดังนั้นตำรวจจึงปล่อยให้พวกเขาฆ่ากันเอง แต่มารีก็เพิกเฉยต่อคำสั่งของหัวหน้านะครับ และเธอก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะสอบสวนคดีนี้ต่อไป เพราะว่าการสอบสวนครั้งนี้ เธออาจจะพบคนที่ฆ่าสามีของเธอด้วย จากนั้นนะครับ เธอก็ไปเยี่ยมชาลีในโรงพยาบาล และเริ่มตั้งคำถามกับเขา แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ชาลีก็ยังคงปากแข็งไม่บอกอะไรกับเธอ เธอจึงออกจากห้องด้วยความหงุดหงิด ต่อมานะครับมาร์ตินทนายความของชาลีก็เดินเข้ามาพร้อมกับคาริมและแพทย์คนหนึ่ง เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วมาจนถึงค่ำคืนในวันนั้น ตำรวจหญิงมาลีก็อุ้มลูกชายของเธอเข้านอน และจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ที่เป็นลางร้าย เธอใช้เวลาที่เหลือทั้งคืนดื่ม พร้อมกับโศกเศร้ากับการเสียชีวิตของสามี ในขณะเดียวกันคาริมรู้สึกไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดนะครับ และเขาตั้งใจที่จะแก้แค้นให้ใครก็ตามที่มีส่วนรับผิดชอบในการยิงชาลีในครั้งนี้ ในทางกลับกัน ทนายความมาร์ตินก็แนะนำให้เขาเนี่ยอดทนรอไปก่อน จนกว่าชาลีจะฟื้นขึ้นมา คาริมจึงบอกให้มาร์ตินดูแลชาลีเป็นอย่างดี และอย่าทิ้งเขาไว้ตามลำพัง ดูเหมือนว่าคาริมมีแผนอะไรสักอย่างนะครับ กลับมาที่โรงพยาบาลนะครับ มีชายคนหนึ่งปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ และแอบเข้าไปในโรงพยาบาล จากนั้นเขาก็ดึงปืนออกมาที่มือ และเปิดประตูห้องของชาลี เขายิงไปที่ชาลีทันทีหลายครั้ง เมื่อได้ยินเสียงปืนนะครับ ผู้คนในโรงพยาบาลก็แตกตื่น และวิ่งเข้าไปที่ห้องของชาลีทันที แต่พบว่าศพในนั้นเนี่ยไม่ใช่ชาลีนะครับ เนื่องจากว่าตำรวจหญิงมาลีได้ย้ายชาลีเข้าไปที่ห้องอื่นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ เหมือนกับว่าเธอได้รับข่าวสารอะไรบางอย่าง เหตุการณ์ดังกล่าวจึงทำให้ตำรวจหญิงมาลีต้องตั้งทีมเฝ้าระวังภายนอกและภายในของโรงพยาบาลอย่างเข้มงวด และในวันถัดมาตำรวจหญิงมาลีก็เฝ้าดูผ่านกล้องวงจรปิด ดูโทนี่เซเชียเข้ามาเยี่ยมชาลีในโรงพยาบาล ในระหว่างการมาเยี่ยมนะครับ โทนี่ก็แสดงความโล่งใจที่เห็นชาลียังมีชีวิตอยู่ และก่อนที่เขาจะจากไป เขาก็ยื่นการ์ดอวยพรให้ชาลี ซึ่งในนั้นเขียนว่ามีกล้องวงจรปิดซ่อนอยู่ทุกมุมทุกหนทุกแห่ง ไม่นานหลังจากนั้นครับ คาริมและมาร์ตินก็ไปเยี่ยมชาลีที่โรงพยาบาลอีกครั้ง และทั้งคู่ตัดสินใจที่จะพาชาลีออกไปด้วย เมื่อเห็นสิ่งนี้ครับตำรวจหญิงมาลีจึงถอยรถของตนออกไปอย่างไว และก็ติดตามพวกเขาไปอย่างเงียบๆ แต่ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ คาริมก็สังเกตเห็นว่าพวกเขาถูกติดตาม และคาริมก็เร่งความเร็วรถขึ้น จากนั้นเขาจึงโทรขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเพื่อที่จะมาช่วยพวกเขา แต่ skill การขับรถของพวกมาเฟียมันลึกล้ำ จนแมรี่ไม่สามารถติดตามพวกเขาทัน และคาริมก็ขับรถเข้ามาในโกดังเก่าๆที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในนั้นมีชายคนหนึ่งเป็นลูกน้องของโทนี่ถูกมัดเอาไว้บนเก้าอี้ และเขารู้สึกหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด ชาลีบอกกับเขาว่าจะไม่เกิดอันตรายใดๆกับเขา ตราบใดที่เขายังให้ความร่วมมือ ชายคนนั้นจึงเปิดเผยว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการยิงชาลีเลย แต่เพื่อนคนหนึ่งของโทนี่เซ็กเชียได้ส่งคนของเขาตามชาลีไป สิ่งที่โทนี่อยากให้ชาลีตายเนี่ย เนื่องจากว่าชาลีเกษียณ และทำให้โทนี่ต้องทำธุรกิจการค้ายาด้วยตนเอง และตอนนี้เขาก็กลัวว่าวันหนึ่งชาลีจะมาขวางทางเขา ซึ่งเพราะว่าเรื่องราวภายในนั้นชาลีรู้เป็นอย่างดี เขาจึงไม่ไว้วางใจ ชาลีก็รู้สึกสับสนนะครับว่าทำไมโทนี่ถึงทำเช่นนี้แต่ทั้งที่พวกเขาเป็นเพื่อนตายร่วมกัน และคาริมก็แนะนำให้พวกเขาเนี่ยไปฆ่าโทนี่ให้เร็วที่สุด ไม่งั้นเนี่ยพวกเขาก็ต้องเจอกับอันตรายแน่ๆ แต่ว่าชาลีก็ยังคงลังเลอยู่นะครับ เพราะว่าโทนี่เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของพวกเขามาโดยตลอด และชาลีก็ยังจำคำสาบานที่พวกเขาให้ไว้เมื่อตอนที่พวกเขายังเป็นหนุ่มๆได้ด้วยนะครับ ก็คือพวกเขาเนี่ยจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป และเมื่อคาริมได้ยินเช่นนี้ คาริมก็ยอมจำนนต่อชาลี จากนั้นทนายความมาตินก็พาชาลีกลับบ้าน โดยที่ชาลีได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากครอบครัวของเขา ทางด้านคาริมก็กลับบ้านไปหาครอบครัวด้วยเช่นกัน แต่เมื่อคาริมออกจากอพาร์ตเมนต์ของเขาในค่ำคืนนั้น คนของโทนี่ก็ลักพาตัวเขา ปรากฏว่าความคิดที่ลักพาตัวคาริมเนี่ยก็คือชายที่ถูกมัดไว้บนเก้าอี้ก่อนหน้านั้นนะครับ แต่แน่นอนว่าแผนการการลักพาตัวของชายคนนั้น เพื่อที่จะให้ได้ความดีความชอบจากโทนี่ แต่กลับกลายเป็นผลตรงกันข้าม เขาถูกยิงจนเสียชีวิตนะครับ และจากนั้นพวกมาเฟียนี้ก็ตัดนิ้วหนึ่งของคาริมออกมา เพื่อส่งไปให้ครอบครัวของเขาเพื่อเป็นการเตือน ชาลีเมื่อทราบข่าวการเสียชีวิตของคาริม เขาก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง และในวันที่ชาลีไปร่วมงานศพ เขาก็เห็นครอบครัวของคาริมร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเสียใจ ความโกรธก็ได้ครอบงำชาลีณเวลานั้น เขาจึงตั้งใจแน่วแน่ที่จะล้างแค้น ก่อนที่จะเริ่มงานนะครับ เขาก็ขอให้แพทย์ประจำตัวของเขาเนี่ยพาครอบครัวเขาไปที่ปลอดภัยก่อน ต่อมาในค่ำคืนนั้น เราก็จะเห็นคนของโทนี่จัดงานเลี้ยงอาหารค่ำตามเทศกาลราวกับว่าพวกเขาไม่รู้สึกผิดอะไรเลย หลังจากที่ทรมานชายคนหนึ่งจนเสียชีวิตในค่ำคืนก่อน แต่การเฉลิมฉลองของพวกเขากำลังจะสิ้นสุดลง เพราะว่าชาลีที่วางมือไปแล้ว กลับมาจับปืนอีกครั้ง และก็มาในงานปาร์ตี้ของพวกเขาในค่ำคืนนี้ด้วย ในตอนนี้นะครับชาลีที่ถือความได้เปรียบกว่า ก็สั่งให้พวกเขาปลดอาวุธลง ชาลีก็ให้โอกาสพวกเขาเป็นครั้งสุดท้ายในการบอกลาคนที่พวกเขารัก เพราะว่าอีกไม่นานพวกเขาในที่นี้ก็ต้องตายกันทั้งหมด จากนั้นชาลีก็ดำเนินการยิงชายคนหนึ่งในนั้น ซึ่งชาลีจำได้ว่าชายคนนั้นเนี่ยคือคนที่ยิงเขาที่โรงจอดรถ เพราะชาลีจำนาฬิกาที่สวมอยู่ที่ข้อมือของเขาได้ จากนั้นชาลีก็เดินจากไปอย่างไร้กังวลโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหลือเพียงรังสีอำมหิตที่ข่มขู่พวกเขาไว้ ว่านี่คือเจ้าพ่อตัวจริง ในขณะเดียวกันชายคนอื่นๆที่เหลืออยู่ก็นั่งอย่างหวาดกลัว ในเช้าวันถัดมานะครับ ก็มีลูกน้องของโทนี่คนหนึ่งไปเยี่ยมหลุมศพของเพื่อนที่เสียชีวิต และในที่นี้เองชาลีก็มาถึงที่นั่น และสังหารเขาลงในที่สุด มาถึงตรงนี้นะครับ โทนี่ก็ได้ตระหนักว่าชาลีได้ออกมาเพื่อประกาศสงคราม โทนี่จึงส่งคนของเขาไปรื้อบ้านของชาลีพวกลูกน้องของโทนี่พยายามตามหาชาลีและครอบครัว แต่ว่าพวกเขาไม่พบอะไรเลยอยู่ที่บ้านชาลี ในขณะที่เรื่องนี้กำลังดำเนินอยู่นะครับ ชาลีก็กำลังพักผ่อนแบบสบายๆกับแมวคู่ใจของเขาที่อีกฟากหนึ่งของเมือง ต่อมาทนายความมาร์ตินก็มาถึงที่บ้านของชาลีนะครับ แล้วก็พบว่าบ้านเนี่ยถูกรื้อจนเสียหายเป็นอย่างหนัก จากนั้นเขาก็รีบไปแจ้งเรื่องนี้ให้กับชาลี แต่ก็มีชายคนหนึ่งของโทนี่ติดตามเขาไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว จากนั้นพวกเขาก็รู้ที่อยู่ของชาลีแล้ว และก็ใช้เวลาไม่นาน พวกเขาก็ขนกำลังมาล้อมชาลี ชาลีก็ถ่วงเวลาพวกมันเอาไว้นะครับ ในขณะที่มาร์ตินพยายามหลบหนีไปทางเรือ แต่โชคร้ายหน่อยนะครับ คนของโทนี่คนหนึ่งจับมาร์ตินไว้ได้ ส่วนทางด้านชาลีนั้น ชาลีก็สามารถหลบหนีไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ของเขาได้ คนของโทนี่ก็พยายามไล่ล่าและยิงปืนใส่ชาลีอย่างไม่หยุดยั้ง ระหว่างขับมอเตอร์ไซค์หลบหนีสักพักต่อมาชาลีก็ไปชนกับรถตำรวจ เขาจึงถูกนำตัวไปที่โรงพัก และที่นี่เขาก็ได้พบกับตำรวจหญิงมารีโกแมนอีกครั้งในห้องสอบสวน มารีเผยข้อมูลที่น่าตกใจจากการสืบสวนของเธอให้แก่ชาลีนะครับ ซึ่งเธอพบกับกระสุนจำนวนหนึ่งเจาะเข้าไปในกำแพงที่ชาลีถูกยิงในโรงรถในคราวนั้น เธอกล่าวเป็นนัยว่าจากมือปืนทั้ง 5 คนที่มาสังหารชาลีในครั้งนั้นเนี่ย มีหนึ่งในนั้นที่ไม่ต้องการฆ่าชาลีเลย และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ตำรวจหญิงมาลีเนี่ยตัดสินใจไม่จับกุมชาลีในตอนนี้ด้วย เพราะเธอเชื่อว่าโทนี่เซ็กเชียเนี่ยอยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมสามีของเธอ ต่อมาในค่ำคืนนั้น โทนี่เซเชียกำลังเฉลิมฉลองงานแต่งงานของลูกสาว โดยที่ชาลีก็แอบมาอยู่นอกบ้านโดยที่ไม่มีใครรู้ และชาลีก็จับกุมคนของโทนี่คนหนึ่งมา ชาลีขู่ให้เขายอมมอบข้อมูลทั้งหมดที่มีการโจรกรรมเกี่ยวกับการค้ายาในปัจจุบันของโทนี่มา หลังจากนั้นไม่นานนะครับ เมื่อโทนี่รู้ว่ามีสิ่งนี้เกิดขึ้น เขาก็ได้โกรธมาก เขาออกไปจากงานปาร์ตี้ทันที และก็ตรงไปที่ห้องทดลองยาของเขา และตรงนี้เขาก็ระบายความโกรธออกมา โทนี่หมดความอดทนแล้วนะครับ เขาบอกให้ลูกน้องของเขาเนี่ยไปจับตัวชาลี จะเป็นหรือจะตายก็ได้มาให้เขา ในเช้าวันถัดมานะครับ แพทย์ประจำตัวของชาลีก็ได้ไปรับลูกชายของเขาอนาโตลีและเอวาที่โรงเรียน และในระหว่างทางกลับก็มีรถตู้คันหนึ่งมาจอดข้างๆพวกเขา ผู้ชายกลุ่มหนึ่งลงมาจากรถ แล้วก็ลักพาตัวอนาโตลีและเอวาก่อนที่จะขับรถออกไป คุณตำรวจหญิงมาลีก็มาถึงที่เกิดเหตุด้วยนะครับ แต่ก็ช้าไปหนึ่งก้าว และจากนั้นไม่นานนะครับ เอวาก็ถูกปล่อยตัวออกมา เธอก็มาหาตำรวจในขณะที่หน้าตาเธอถูกซ้อมจนบอบช้ำ เธอบอกว่าแก๊งมาเฟียขู่ที่จะฆ่าอนาโตลีลูกชายของชาลี เว้นแต่ว่าชาลีจะไปมอบตัวให้กับพวกมัน และหลังจากนั้นคุณตำรวจหญิงมาลีก็ไปพบกับชาลี และชาลีก็ขอให้เธอเนี่ยช่วยสร้างสถานการณ์จำลองให้หน่อยได้ไหม โดยให้ตำรวจหญิงมาลีออกข่าวว่าชาลีถูกจับแล้ว เพื่อหวังว่าโทนี่เนี่ยจะหยุดตามหาเขา และพวกมันอาจจะปล่อยลูกชายของชาลีไป และพอถึงเวลานั้นชาลีก็จะได้แก้แค้นพวกมันโดยที่ไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลัง ชาลียังสัญญากับคุณตำรวจหญิงมาลีด้วยนะครับว่า หลังจากที่เรื่องราวจบแล้วชาลีก็จะมามอบตัว และมาลีก็ตกลงที่จะร่วมมือกับชาลีด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อโทนี่ได้ยินข่าวว่าชาลีถูกจับกุมแล้ว ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกไม่พอใจมากขึ้น เขาจึงส่งลูกน้องคนหนึ่งไปฆ่าอนาโตลีลูกชายของชาลีทันที เพราะว่าไม่มีประโยชน์ที่จะจับกุมเอาไว้ โดยที่เขาไม่รู้ว่าชาลีกำลังจับตามองลูกน้องของเขาทุกฝีก้าว และลูกน้องของเขาเนี่ยกำลังจะพาชาลีไปยังตำแหน่งที่อนาโตลีถูกจับ ภายในบ้านหลังนั้นนะครับ คนของโทนี่อีกคนหนึ่งก็กำลังเฝ้าดูอนาโตลีอยู่ เขาได้รับคำสั่งให้ฆ่าอนาโตลีทันที แต่อย่างไรก็ตามแทนที่จะทำตามที่โทนี่บอก เขากลับทุบตีลูกน้องที่โทนี่ส่งมาใหม่นั้น และรีบไปปล่อยอนาโตลีทันที แต่ไม่ทันไรลูกน้องคนที่โดนทุบตีนั้นก็ได้ฟื้นขึ้นมา และแทงไปที่ข้างหลังของเขา แต่ในขณะที่เรื่องนี้เกิดขึ้น ชาลีก็ยังคงอยู่ข้างนอกนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะติดอยู่กับลวดหนาม และหลังจากนั้นลูกน้องของโทนี่ก็ได้อุ้มอนาโตลีออกไปข้างนอก และก็ผลักเข้าไปในรถ และขับรถออกไปทันที เมื่อชาลีเห็นเช่นนี้นะครับ ชาลีก็เข้าไปขวางรถเอาไว้ ทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กัน แต่ดูเหมือนว่าฝีมือการต่อสู้นั้น ชาลีจะเหนืออยู่หลายขุม ชาลีสามารถกำจัดลูกน้องของโทนี่ได้อย่างง่ายดาย จากนั้นก็เข้าไปอุ้มลูกชายแล้วก็ออกไปจากที่นั่นได้สำเร็จ เมื่อชาลีกลับมาถึงบ้านนะครับ เขาก็บอกกับภรรยาของเขาว่าพวกเขาไม่จำเป็นที่จะต้องซ่อนตัวอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าชาลีได้กำจัดลูกน้องของโทนี่ไปหมดแล้ว พอถึงเช้าวันถัดมานะครับ โทนี่กำลังพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ชาลีก็ปรากฏตัวขึ้น ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้น แต่ชาลีก็เต็มใจที่จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลังเพื่อมิตรภาพของพวกเขา ถึงแม้ว่าชาลีไม่ต้องการที่จะฆ่าโทนี่นะครับ แต่ตอนนี้โทนี่ซึ่งเป็นคนที่หิวโหยอำนาจ ก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะกำจัดชาลีอยู่ดี ในขณะที่ชาลีเผลอและใจอ่อน โทนี่ก็ตรึงชาลีไว้กับพื้นจนได้ แล้วก็จ่อปืนไว้ที่หน้าของชาลี แต่ทันทีนั้นก็มีเสียงดังที่ประตูเพราะว่าตำรวจเข้ามา ชาลีจึงใช้โอกาสนี้เพื่อชิงความได้เปรียบ ตำรวจเข้ามาถึงทันเวลา และดำเนินการจับกุมโทนี่ในข้อหาค้ายา ปรากฏว่าคนที่นำทีมตำรวจนี้มาก็คือตำรวจหญิงชาลีนะครับ เธอสามารถหาหลักฐานที่เพียงพอที่จะมาจับตัวโทนี่ได้ และต่อมาภายหลังชาลีก็ถูกตำรวจสอบปากคำด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่าตำรวจไม่สามารถหาหลักฐานใดๆที่พิสูจน์ได้ว่าชาลีมีส่วนเกี่ยวข้องในการค้ายาเสพติด ดังนั้นพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะปล่อยตัวชาลีไป ภายนอกอาคารบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ ชาลีก็ได้รับการต้อนรับจากมาร์ติน และชาลีก็ขอให้มาร์ตินพาเขาไปที่ลานจอดรถที่เขาถูกยิงเมื่อครั้งก่อน เมื่อทั้งคู่มาถึง เราก็ได้รู้ว่ามือปืนคนหนึ่งที่เล็งไปที่กำแพงในขณะนั้นก็คือมาร์ตินนั่นเอง และเมื่อชาลีรู้สึกว่าถูกหักหลังนะครับ เขาจึงเล็งปืนไปที่มาร์ติน แต่มาร์ตินก็อ้างว่าโทนี่เพียงส่งเขาไปฆ่าใครบางคน แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร และมาร์ตินก็ตกใจมากเมื่อรู้ว่าเป็นชาลีที่ถูกส่งมาเพื่อฆ่า ปรากฏว่าชาลียิงกระสุนไปที่กำแพงหลายนัด เป็นการแสดงความขอบคุณต่อสิ่งที่มาร์ตินทำเพื่อเขานะครับ และฉากสุดท้ายของภาพยนตร์ ชาลีและครอบครัวกำลังสนุกสนานที่ชายหาดพวกเขาก็เดินออกไปชมพระอาทิตย์ตกอย่างมีความสุข และภาพยนตร์ก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ